นมาขู่กันเลยเหรอที่เขาบีบกันนี่คือเตือนใช่ไหมไม่ได้ด่าเนาะ
แล้วแต่เสียงแตรด้วยนะ
นะแล้วแต่นะคุณจะคิดยังไงอ่ะ
ค่ะ
แต่คันนี้เขาบอกว่าต้องด่าฉันแน่ๆ
อืม
ก็เลยโชว์ปืนเลยไปดูฮะ
ดูนะพกปืนนะ ดูมันดูมันดูครับ เมื่อกี้เอาปืนขู่ เอาปืนลงมาขู่นะครับ แต่พอดีผมถ่ายคลิปไปทันนะครับ ดูมัน
ตามนี้เลยนะครับพ่อหนุ่มคนนี้ขับรถกระบะแล้วก็ถ่ายคลิปตามหลังแท็กซี่นะครับเหมือนกับเปิดไฟเลี้ยวตลอดทางนี่แหละแล้วก็ไม่เปลี่ยนเลนแล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเอาปืนมาขู่ แต่ถ่ายคลิปไว้ไม่ทัน เนี่ยฮะในคลิปจะเห็นว่าแท็กซี่เนี่ยกำลังเปิดกระจกนะฮะแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถนนติวานนท์นนทบุรีครับ18 มิถุนายนช่วง 4 โมงเย็น
ดูนะ พกปืนนะ
นักข่าวช่อง8ก็เลยโทรศัพท์ไปถามหนุ่มที่โพสต์คลิปนี้และเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุกับกระบะบรรทุกของ แล้วก็เลี้ยวออกมาจากซอยแล้วมาจ๊ะเอ๋เจอกับแท็กซี่คันที่ขับอยู่ด้านหน้าเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขับไปประมาณ500
ดูนะ พกปืนนะ
เมตรก็ไม่เปลี่ยนเลนสักทีหนึ่ง
ดูมันดูมัน
นะฮะก็เลยบีบแตร
ที่เอาปืนขู่
แป๊มแป๊มนี่
เอาปืนลงมาขู่นะครับ
กะว่า
แต่พอดีผมถ่ายคลิปไปทันนะครับ
จะแซงอะ แต่แท็กซี่ก็ไปจอดอยู่ข้างหน้าตรงก็ถามว่าเอ้า ทำไมพี่เปิดไฟเลี้ยวแล้วพี่ไม่เลี้ยวอ่ะ
อืม
จู่ๆคนขับก็หยิบปืนออกมาขู่แกว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็พูดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงอย่างเงี้ย
เอ้า
ก็ตกใจเอ้า ทั้งที่ในแท็กซี่ก็มีผู้โดยสารอยู่ด้วย
เอ้า
และยังเอาปืนมาขู่กัน
ผู้โดยสารว่าไงเนี่ย
ไม่ได้ถามมาเนี่ยสิ
อืม
เพราะว่าหลังเกิดเหตุแกเอาคลิปนี้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.
ดูนะ พกปืนนะ
รัตนาธิเบศร์ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวคนขับแท็กซี่มาสอบสวนดำเนินคดี
โอ้ป้ายเอ่ยเลขเอ่ยครบเลยนะคะแต่ว่าจริงๆมันมีผู้โดยสารเนาะ
ดูมันดูมัน ดูครับ เมื่อกี้เอาปืนขู่
ใช่
คืออยากจะ
เออ
เอาปืนลงมาขู่นะครับ
ทราบข้อมูลจากผู้โดยสารบ้างแต่ว่า
นะ
พอดีผมถ่ายคลิปไปทันนะครับ
เราก็เห็นแหละว่าเปิดไฟเลี้ยวตลอดเราไม่เปลี่ยนเลนสักทีอ่ะ
ค่ะ
มันก็สร้างความรำคาญให้คนตามหลังได้นะ
ก็คาดว่าในจังหวะที่แท็กซี่ขับไปและมีผู้โดยสารอยู่ข้างหลังแล้วก็
อืม
คงจะบ่นในรถอ่ะ ผู้โดยสารก็คงได้ยิน
เนาะ
เออ
แล้วเหมือนเรายังอยู่คนเดียวยังอะไรอย่างเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ เรายังพูดออกมาเลย
โอ้ดูสิคันนั้นเป็นยังไงโอ้ยทำไมทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงแต่อาจจะให้ความเป็นธรรมในแท็กซี่คันนี้เพราะว่า
มุมแท็กซี่ใช่ไหม
อืม
ถ่ายคลิปไม่เจอปืนเพราะว่าควักปืนมาตอนนั้นยังไม่ถ่ายคลิป
อืม
ไม่ทัน
ค่ะ
ตามที่เขาพูดเนาะไม่ทัน
แต่เชื่อได้ว่าเรื่องนี้ขนส่งต้องตามต่อแน่เลยค่ะเพราะว่าเห็นป้ายทะเบียนชัดเจนนะและตอนนี้ขนส่งเขามีมาตรการแล้วนะหักแต้มหักคะแนนอะไรอย่างเงี้ยกับการขับขี่ที่ไม่สุภาพ
อืม ใช่ อืม ค่ะลองดูนะคะเผื่อเรื่องไม่ตรงกัน
อืม
เผื่อใจไว้ก่อน
ค่ะ
ดูนะพกปืนนะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม